Microsoft Copilot กำลังปฏิวัติวิธีที่เราเข้าถึงข้อมูลดิจิตอล เปลี่ยนประสบการณ์การค้นหาแบบเดิมๆ ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น Copilot ผสานพลังโมเดลภาษาขนาดใหญ่เข้ากับคลังความรู้มหาศาลบนอินเทอร์เน็ต โดยวิธีที่เรียกว่าการสร้างสรรค์เสริมข้อมูล หรือ Retrieval Augmented Generation ช่วยให้คุณค้นหาได้อย่างแม่นยำ เป็นผู้ช่วยเสมือน เอ ไอ ที่ปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของคุณ ช่วยคุณทำงานได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว สงสัยไหมว่า Microsoft Copilot จะช่วยยกระดับประสบการณ์การค้นหาของคุณได้ยังไง มาดูกัน Microsoft Copilot ไม่ใช่แค่จับคู่คำค้นหา แต่เข้าใจบริบทและเจตนาเบื้องหลังคำถามของคุณ นั่นหมายความว่า Copilot ไม่เพียงแค่ให้ผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้อง แต่ยังปรับแต่งให้เข้ากับงานเฉพาะหน้าของคุณด้วย เช่น สามารถช่วยคุณวางแผนการเดินทางได้ เราจะพิมพ์ว่าเรากำลังวางแผนการเดินทางไปญี่ปุ่นฤดูใบไม้ผลิหน้า เราควรทราบอะไรเกี่ยวกับฤดูใบไม้ผลิในญี่ปุ่นก่อนเดินทาง ดูเหมือนว่าเราอาจโชคดีและได้เห็นดอกซากุระระหว่างการเดินทาง ฤดูใบไม้ผลิในญี่ปุ่นมีชื่อเสียงเรื่องเทศกาลดอกซากุระ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเยี่ยมชมสวนสาธารณะและวัด และเข้าร่วมเทศกาลฮานามิ อย่าลืมตรวจสอบการคาดการณ์เวลาของดอกซากุระบานในท้องถิ่น เนื่องจากเวลาอาจแตกต่างกันในแต่ละปี โดยใช้โมเดล เอ ไอ ขั้นสูง Microsoft Copilot มอบผลลัพธ์ที่ถูกต้อง และตรงกับความต้องการในการค้นหาของคุณ ช่วยให้คุณเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีสิ่งรบกวน ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณกำลังสนใจติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้าน แต่ต้องการทราบข้อมูลการวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับประสิทธิภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ คุณสามารถพิมพ์คำถามง่ายๆ เช่น งานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับประสิทธิภาพของพลังงานแสงอาทิตย์คืออะไร และอย่างที่เห็น Copilot ให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับประสิทธิภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นข้อมูลที่ไม่เพียงแค่ถูกต้องเท่านั้น แต่ยังนำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจาก Spreadsheet หรือสรุปเอกสารยาว Copilot จัดระเบียบให้เราได้อย่างเป็นระบบและชัดเจน ตัวอย่างเช่น หลังจากประชุมการขาย Copilot สามารถสรุปบันทึกการประชุมของคุณได้ สมมติว่าคุณมีบันทึกที่ไม่เป็นระเบียบและต้องการความช่วยเหลือ Copilot สามารถเขียนโน้ตให้คุณ เพียงพิมพ์ สรุปประเด็นสำคัญของการประชุมขายเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม แค่นี้บันทึกของคุณก็จะเป็นระเบียบและสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน ต้องการบทกวี เรื่องราว หรือแม้แต่โค้ดสั้นๆ Copilot สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้จากคำถามง่ายๆ สมมติว่าคุณต้องการความช่วยเหลือในการเขียนโค้ด คุณต้องสร้างฟังก์ชันเรื่องสร้างลำดับฟิโบนัชชีใน Python คุณสามารถถาม Copilot ว่าสร้างฟังก์ชันเพื่อสร้างลำดับฟิโบนัชชีใน Python ต่อจากนั้น Copilot จะสร้างโค้ดให้คุณ หากคุณมีเนื้อหาที่ต้องการปรับปรุง Copilot ช่วยคุณเขียนใหม่ ปรับปรุง หรือทำให้ดีขึ้นได้ เพื่อให้ข้อความของคุณชัดเจนและทรงพลัง สมมุติว่าคุณกำลังติดขัดในการเขียน และต้องการเทคนิคในการทำให้ประโยคมีพลังมากขึ้น แค่พิมพ์ประโยคที่คุณอยากปรับปรุงลงใน Copilot บริษัทของเราขายผลิตภัณฑ์ที่ดี เปลี่ยนให้เป็นคำพูดที่โดดเด่นมากขึ้น Copilot จะช่วยเปลี่ยนคำพูดให้โดดเด่นขึ้น Copilot สามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนมากมาย ให้เหลือเพียงใจความสำคัญ ช่วยประหยัดเวลา และช่วยให้คุณเข้าใจสาระสำคัญ จากเอกสาร อีเมล และอื่น ๆ ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณมีงานวิจัยชิ้นสำคัญ Copilot สามารถช่วยคุณสรุปใจความสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อภาคเกษตร หรือความจำเป็นในการใช้วิธีการผลิตที่ยั่งยืน ตัวอย่างเช่น คุณให้ Copilot จัดการกับเอกสารงานวิจัย โดยคุณแค่บอกว่า ช่วยสรุปใจความสำคัญเกี่ยวกับผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อภาคเกษตร และความจำเป็นในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนให้หน่อย Copilot จะสรุปข้อมูลเพื่อช่วยให้คุณพบข้อมูลที่ต้องการให้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำถามง่ายๆ หรือปัญหาซับซ้อน Copilot ก็พร้อมให้คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้อง ช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและมั่นใจ ถ้าคุณเพิ่งดูสุริยุปราคา แล้วสงสัยเกี่ยวกับความเร็วของแสง คุณสามารถถาม Copilot ได้เลยว่า แสงอาทิตย์ใช้เวลานานแค่ไหนในการเดินทางถึงโลก Copilot สามารถช่วยแก้ปัญหาได้หลากหลาย โดยเสนอแนวทางแก้ไขที่เป็นเหตุเป็นผล และอิงข้อมูลล่าสุด ลองนึกภาพว่าคุณเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่ และอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้มีคนเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของคุณ คุณสามารถพิมพ์คำถามเช่น อยากเพิ่มจำนวนคนเข้าชมเว็บไซต์ ช่วยบอกกลยุทธ์ให้บรรลุเป้าหมายนี้ได้ไหม หากคุณไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปดูหรือตีความข้อมูลเหล่านั้นยังไงดี Copilot ก็ช่วยให้คุณได้เช่นกัน ลองถาม Copilot แบบนี้ดู เราสร้างเว็บไซต์ด้วย Power Pages แล้วจะเข้าไปดูข้อมูลวิเคราะห์ของเว็บไซต์ได้ยังไง และควรเน้นข้อมูลไหนบ้าง Copilot จะให้คำแนะนำทีละขั้นตอนและข้อมูลที่ควรเน้น Copilot ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ข้อความ สามารถสร้างและวิเคราะห์รูปภาพ ให้ข้อมูลเชิงลึก และสร้างเนื้อหาภาพที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการวาดภาพวิวเมือง คุณอยากได้ไอเดียการออกแบบอาคารทันสมัยที่ตั้งอยู่กลางเมือง และมีฉากหลังเป็นน้ำและภูเขาเหมือนเมืองแวนคูเวอร์ในแคนาดา ก่อนจะลงมือวาดคุณสามารถขอให้ Copilot ช่วยสร้างสรรค์ภาพในฝันของคุณได้เลย อยากได้คำแนะนำในการวาดภาพเมือง ที่มีตึกสไตล์โมเดิร์นแบบศตวรรษที่ ยี่สิบ อยากให้ตึกมีรูปทรงที่ดูนามธรรม ใช้คอนกรีตเสริมเหล็กในการก่อสร้าง และเน้นเส้นโค้งที่ลื่นไหลมากกว่าเส้นตรง เพื่อให้ตึกดูมีมิติเหมือนประติมากรรม และอยากให้ภาพนี้เป็นวิวเมืองที่อยู่ติดน้ำ และมีภูเขาเป็นฉากหลัง คล้ายๆกับเมืองแวนคูเวอร์ในแคนาดา แล้ว Copilot จะเสนอแนวคิดเพื่อช่วยคุณวาดภาพเมืองของคุณ ข้อมูลนี้ช่วยได้มาก แต่คุณอยากเห็นเป็นภาพ คุณจึงขอให้ Copilot วาดภาพแบบสร้างสรรค์ สร้างภาพวิวเมืองที่มีตึกทันสมัยสไตล์ศตวรรษที่ ยี่สิบ อยากได้ตึกที่มีรูปทรงแปลกตา ใช้คอนกรีตเสริมเหล็ก แล้วเน้นเส้นโค้งที่ดูไหลลื่น อยากให้ภาพนี้เป็นวิวเมืองที่อยู่ติดน้ำ และมีภูเขาเป็นฉากหลัง คล้ายๆกับเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา อย่างที่เห็น Copilot สร้างภาพตัวอย่างเพื่อช่วยในกระบวนการสร้างสรรค์ของเรา ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Microsoft Copilot สามารถช่วยเหลือคุณในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และจุดประกายความคิดใหม่ๆ ไม่ว่าคุณกำลังจะร่างอีเมล ออกแบบงาน หรือวิเคราะห์ข้อมูล Microsoft Copilot ก็พร้อมเป็นกำลังเสริมให้คุณ ทำให้ทุกงานง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น Copilot คือผู้ช่วย เอ ไอ ที่ปรับตัวเข้ากับความต้องการของคุณได้อย่างลงตัว ช่วยให้ทุกงานเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว